สวัสดีครับสมาชิกแควนหวยที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมมาลงคลิปสรุปเลขล่างนะครับมาลงคลิปสรุปเลขล่างกันวันนี้นะครับ ท่านจะได้พาไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะครับเพราะว่าวันนี้ก็ วันที่ อ่าใกล้ก็พูดถึงว่าวันที่ไม่นานแล้วนะครับหวยจะออกนะครับ วันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่กี่วันแล้วนะครับหวยจะออก ผมก็มาลงเลขล่างสรุปให้เลยนะครับสรุปเลขล่าง แล้วก็ ก็ได้เอาสูตร ที่ดูในแนวทางเดินของลอตเตอรี่นะครับที่เลขมันออกมานะครับ มาลงให้แค่หกงวดก่อนนะครับเป็นไอสถิติที่ผ่านมานะครับ ส่วนเลขที่จะได้งวดนี้ครับผมก็ได้ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ สมาชิกท่านใด มีสูตรดีๆมีสูตรเด่นๆก็ตัดเอาได้นะครับอันนี้ผมลงเลขเต็มให้เลยยี่สิบชุดล่างครับผม ยี่สิบชุดล่างนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลข ล่างเลขสรุปนะครับ เหลือเลขอะไรนั้น ดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนของ คำเตือนของ ผมนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่นะครับ แค่เตือนว่า คลิปวิดีโอนี้ จัดทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับโดยอาศัยข้อมูลตัวเลขตามสถิติ และความน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนนำไปเล่นการพนันนะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผม น้องใหม่ลง YouTube <coughs> ยังมีคนดูยังไม่เยอะ <coughs> แต่ก็จะพยายามหาแนวทางมาให้สมาชิกนะครับ หาแนวทางมาให้สมาชิก พอจะเป็นแนวทางมาในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็ ลองสูตรมาลงดีกว่าเราไม่มีเลข ที่ เอาไปวิเคราะห์ ตัดให้เหลือเลขน้อยชุด เพราะถ้าเราไม่มีแนวทางหาตัวเลขเราก็ไปซื้อ โดยที่เรา ไม่มีจุดหมายปลายทางว่าจะเล่นเลขอะไรก็นะครับลอตเตอรี่ใบละแปดสิบบาทก็ ตก สิบใบก็แปดร้อยนะครับ ถ้าเราซื้อแบบไม่มี ตัวกำหนด ว่าตัวไหนจะมาหรือไม่มานั้นก็เราโอกาสที่จะถูกกันยากนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขกันนะครับ สถิติที่ผมเอามาลงนะครับ ก็เอามาจาก แนวเลข ของ ใบตรวจนะครับ ที่เอามาลงนี้เป็นเป็นแนวเลขจากใบตรวจนะครับ ก็ เอามาลงมันเป็นเลขแนวที่เดินได้ไม่ถาวรนะครับเป็นเลข เดินได้ชั่วคราวนะครับเป็น สูตรระยะสั้นนะครับ ผมก็หลักสิบ นะครับลงมาตั้งแต่งวดนู้นนะครับงวดวันที่งวดที่ได้หกเจ็ดนะครับก็ลงน้อยน้อยน้อยเลขวันนี้นะครับ ครับแค่หกงวดเองนะครับ ถ้าลงยาวไปก็เต็มกระดาษไม่จุ หลักสิบ ของงวดก่อนนะครับผมขอดูย้อนหลังก็ ให้สมาชิกได้ ดูเป็นแนวทางย้อนหลังที่ผ่านมานะครับเหมือน วันนี้นะครับ หลักสิบก็มีหนึ่งหกเจ็ดเก้านะครับหลักหน่วยก็มีศูนย์สองเจ็ดแปดนะครับเลขเดียวหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดเราก็ได้หกเจ็ดนะครับ งวดต่อไปนะครับเลขได้เก้าหนึ่งนะครับ งวดนี้ออกเก้าหนึ่งนะครับหลักสิบก็ได้เลขเก้านะครับ หลักหน่วยก็ได้เลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ครับตำแหน่งที่มานะครับว่า ดูจากตรงไหนนะครับ เหมือนวันนี้ก็ได้สี่หกนะครับสี่หกหลักสิบก็ได้เลขสี่นะครับ หลักหน่วยก็ได้เลขหกนะครับ วันนี้ก็ได้หกหกนะครับงวดต่อไปหกหกเราก็ได้หลักสิบเลขหกนะครับสูตรที่ชนกันนะครับ สูตรที่ชนกันนะครับ หนึ่งสี่หกเจ็ดแปดนะครับ หลักหน่วยเลขชนกันก็มีศูนย์สามหกนะครับศูนย์สามหกนะครับ ก็ได้ออกหกหกนะครับวันนี้ ออกหกหก งวดต่อไปหลักสิบนะครับ ได้ หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ เลขอีกสูตรหนึ่งก็ได้ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเก้านะครับเลขที่ชนกันนะครับหนึ่งสามสี่ห้าเก้านะครับ หนึ่งสามสี่ห้าเก้าส่วนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้านะครับ กับสามสี่ห้าแปดเก้านะครับเลขที่ชนกันก็ สามสี่ห้าเก้านะครับวันนี้ก็ออกสี่สี่นะครับ ผมได้สรุปไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของ สมาชิกนะครับ ใช้เวลาในการรับชม ในการดูตัวเลข ไม่นานเกินไปนะครับ ของงวดต่อไปนะครับ ล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ได้หลักสิบศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็ได้อีกสูตรหนึ่งได้หนึ่งสามห้าหกเจ็ดเก้านะครับ สองสูตรลงมาชนกันนะครับ ได้หนึ่งสามห้าหกเจ็ดนะครับ หนึ่งสามห้าหกเจ็ดอีกหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยได้ สูตรแรกหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดนะครับ อีกสูตรได้ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองสามหก เจ็ดแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดนะครับ เลขที่ชนนะครับก็ได้หนึ่งสามหกเจ็ดแปดนะครับ วันนี้หลักสิบก็มีเลขหก นะครับไม่ใช่ว่าพอหวยออกแล้วคิดถูกอันนี้ผม เล่นมานานแล้วตัวนี้เลขนี้ครับคือว่าเอาไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นนะครับคือเอามาลงไปตามสถิติมานานแล้วนะครับ บางท่านคิดว่าเอาพอหวยออกแล้วมาคิดถูก อันนี้ไม่ใช่สูตรนี้ใช้มานานแล้วนะครับ ก็เลยเอามาลงเป็นแนวทางให้กับสมาชิก เพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลเลขสองตัวล่างนะครับสูตรนี้ นะครับ วันนี้ก็ เลขที่ได้หลักสิบนะครับศูนย์หนึ่งสองแปดเก้านะครับแล้วก็อันนี้ศูนย์สองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้านะครับหลักสิบเลขชนคือศูนย์สองแปดเก้านะครับ วันนี้เรามาวัดกันว่าจะมาหรือไม่นะครับ ถ้าสูตรทั้งสองสูตรยังเดินตามปกตินะครับเลขนี้ต้องเข้าหลักสิบหนึ่งตัวนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับศูนย์หนึ่งสองห้าแปดเก้านะครับมาชนด้วยศูนย์สองสามสี่ห้าหก แปดเก้านะครับหลักหน่วยมาชนเลขศูนย์สองห้าแปดเก้านะครับ ศูนย์สองห้าแปดเก้า ถ้าหากว่า เลขนี้ ยังเดินเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีศูนย์หนึ่งศูนย์ใดผิดนะครับ น่าจะมาสองตัวล่างตรงๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่หลุด คิดว่าจะไม่หลุดนะครับ คิดว่าน่าจะไม่หลุด เพราะว่าเลขในกลุ่มศูนย์หลักสิบนะครับศูนย์สองแปดเก้ากับหลักหน่วยศูนย์สองห้าแปดเก้านะครับ อยู่ในกลุ่มเลข สามตัว ครั้งที่หนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งสามตัวหน้าครั้งที่สอง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับ เลขกลุ่มนี้นะครับ จะมาล่างอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ โอกาสน้อยจะไม่มาเลยนะครับอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวนะครับในนี้นะครับ หรืออาจจะมาสองตัวเลยก็ได้นะครับสมาชิกลองลองลองดูย้อนหลังไปนะครับเอาไปตรวจมาย้อนดูย้อนหลังนะครับ สมาชิกเอาไปตรวจมา ย้อนดูไปเลยนะครับที่ที่ที่ผ่านมาผ่านมานะครับนี่คือเป็นแนวทางนะครับแนะนำให้ครับเคล็ดลับให้ให้ ของเลขล่างนะครับไม่ยากนะครับ เคล็ดลับให้ให้นะครับมาดูตรงนี้ ถึงคราวนี้ในในนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามาเลขล่างหนึ่งตัวหรือสองตัวนะครับเลขที่ไม่มีในนี้คือ เลขสองนะครับ เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด สองหกเจ็ดแปดนะครับ ในนี้ที่ไม่มีสองหกเจ็ดแปดสรุปว่าสองหกเจ็ดแปดนี้ถ้ามาเลขล่างมาได้ตัวเดียวนะครับ นะครับ สองหกเจ็ดแปดนะครับ มาได้ตัวเดียวล่างนะครับ เลข ดับ ล่างนะครับ เลขดับล่างนะครับ สองหก เจ็ดแปดนะครับ มาได้แค่หนึ่งตัวนะครับ มาได้ หนึ่งตัวนะครับ มาได้หนึ่งตัวนะครับเลขนี้นะครับ เลขดับล่างนี้ครับสองหกเจ็ดแปดโดยที่ว่าเอาจากใบตรวจนี้นะครับใบตรวจที่ออกมานะครับ ใบตรวจที่ทางกองฉลากไล่ ออกเลข หน้า สามตัวครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ ก็ไม่มีสอง ไม่มีสองนะครับ สามไม่มีสองไม่ไม่มีสองไม่มีหกไม่มีเจ็ดไม่มีแปดนะครับ ถ้าหาก เลขในนี้ไม่มีนะครับ เลขของผมในนี้นะครับถ้าเกิดว่าเลขสองหกเจ็ดแปดดับหมดทุกตัวนะครับ ถ้าสองหกเจ็ดแปดนี่ไม่มาเลยสักตัวนะครับเราก็ตั้งอย่างนี้นะครับสมมุติว่านะครับสมมุติว่าสองกับแปดไม่มานะครับสองกับแปดไม่มาหลักสิบนะครับ แต่ก็มาหลักหน่วยนะครับสองหกเจ็ดแปด สองกับแปดไม่มาหลักหน่วยนะครับถ้ากลุ่มอยู่ในกลุ่มเลขดับนะครับ จะอยู่ในกลุ่มเลขดับนะครับ สรุปว่าหลักสิบเหลือศูนย์กับเก้านะครับ หลักสิบเหลือศูนย์กับเก้านะครับ หลักสิบเหลือศูนย์กับเก้านะครับ ถ้าเลขนั้นไม่มาจริงๆหลักสิบเหลือศูนย์กับเก้านะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับเหลือศูนย์ห้าเก้านะครับหลักหน่วยเหลือศูนย์ห้าเก้านะครับ ศูนย์ห้าเก้านะครับ หลักหน่วยเหลือศูนย์ห้าเก้า ถ้าเลขนี้ดับจริงๆนะครับเลขสองหกเจ็ดแปดไม่มาล่างเลยสักตัวนะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมานะครับ เหมือนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็ เก้าสามหนึ่งสี่สี่หกนะครับ เลขที่ไม่มีล่างเลยนี่ก็ไม่ไม่มีนะครับเลขที่มีก็มีศูนย์หนึ่ง สอง สาม เลขสี่ไม่มีนะครับ เลขสี่ไม่มีของวันที่แล้วนะครับก็เลขสี่นะครับ เลขห้านะครับ เลขห้า เลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าสี่กับห้าไม่มีนะครับหมดที่แล้วก็ไม่มานะครับ ของวันนี้ก็เช่นกันนะครับนี่ก็ไม่มี เลขที่มีนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ สามมีสี่มีห้ามีหกไม่มีเจ็ดไม่มีแปดไม่มีนะครับ สอง หก เจ็ด แปดถ้าเลขในนี้ออกสองตัวล่างนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเลขเด็ดของเรานะครับอย่างนี้นะครับ ที่ผมได้ทำเครื่องหมายนะครับ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แล้วก็เก้า เก้านะครับ สอง ห้า แปด ห้า เก้า ห้านะครับ อยู่กลุ่มนี้นะครับ นี่คือเป็นเลขล่างที่สรุปเลยนะครับ ถ้าเรามาเอาหลายสูตรมาตัดกันนะครับ เอาหลายหลายสูตรมาตัดกันผม เอาเลขล่างมันครับผมจะมา เลขล่างนะครับ เดี๋ยวเอาสูตรมาตัดให้อีกสัก สามสูตรเพื่อจะดึงให้เลขเหลือน้อยที่สุดนะครับ ของวันนี้นะครับ เอ่อหลัก หลักสิบล่างที่เหลือก็ หลักสิบล่างศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ สอง แปด เก้าหลักสิบล่างก็ไม่มีเลขสองนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับเลขสองตัดไปแล้วนะครับตรงนี้ เลขสองตัดไปแล้วนะครับศูนย์ สอง แปด เก้านี่ เลขสองนี่ก็ตัดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกสีนึงลงให้ หลักสิบไม่มี นะครับขอสักครู่ หลักสิบไม่มีเลขหนึ่งสอง ไม่มีเลข หนึ่งสอง หลักสิบล่าง ไม่มีเลขเก้านะครับ ศูนย์ หนึ่งไม่มีเลขเก้าสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขเก้าไม่มีหลักสิบล่างแล้วก็ถ้ายังไงก็ แถวนี้ก็ไม่มีนะครับเลขเก้าไม่มีหลักสิบล่างนะครับ เลขเก้าไม่มีหลักสิบล่าง เลข เลขสองก็ไม่มีหลักสิบล่างนะครับ ถ้าเราดูสูตรอีกหลายๆสูตรสถิติในทางเดินของตัวเลขนะครับผมก็ แถวนี้นะครับเลขสองไม่มีเลขเก้าไม่มีนะครับ ต่อไป หลักสิบล่าง เลขสามไม่มีสิบหน่วยนะครับ หลักหน่วย นะครับก็สรุปว่าเลขล่างนะครับผมไม่กล้าตัดเยอะถ้าเกิดว่าออกมาเดี๋ยวเรา ตรงเลขที่เราตัดก็จะเสียโอกาสนะครับ ก็สรุปว่าเลขล่างที่ว่า เอามาเล่นของวันนี้นะครับเอามาเสี่ยงดวงนะครับก็มีศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์สองนะครับ ศูนย์ห้านะครับ ศูนย์แปดนะครับศูนย์เก้านะครับ แล้วก็แปดศูนย์นะครับแปดสอง แปดห้าแปดแปด แล้วก็แปดเก้านะครับเหลืออยู่สิบชุดนะครับ ในสิบชุดนี้นะครับในสิบชุดนี้ถ้าเรา ยัง ถ้าเรายัง จะ ให้น้อยก็ไปอีกนะครับ ถ้าเราจะให้น้อยก็ไปอีก ก็ ศูนย์ศูนย์เลขศูนย์เลขสอง ก็คิดว่าน่าจะไม่มีเลขตัดแล้วนะครับ น่าจะไม่มีเลขตัดแล้วนะครับน่าจะเหลืออยู่แค่นี้นะครับ เหลือศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดแปด แล้วก็แปดเก้านะครับ เลขล่างนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางพาไปเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ แต่ถ้าผม จะเอา หลักหน่วยล่างที่เดินมา หลายงวดแล้วนะครับมาเป็นตัวกำหนดว่า เลขนี้ จะมาอีกหรือไม่ ก็เดี๋ยวดูนะครับพอสักครู่ นี่นะครับ ผมให้ดูนะครับ แนวเลขล่างนะครับสองตัวล่างที่ว่าผ่านมานะครับ นะครับอันนี้ก็เราดูนี่ครับนี่นะครับห้าสามศูนย์เลขล่างสองตัวหกสองนะครับ ก็มันได้อันนี้นะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับออกหกเจ็ดนะครับผมไล่ไปเลยนะครับผมจะไล่ไปเรียงๆเลยนะครับ อันนี้ก็ได้ แปดสี่หนึ่งนะครับออกเก้าหนึ่งนะครับ นี่ได้หกสามหกนะครับออกสี่หก นี่สองหกหนึ่งนะครับออกหกหกนะครับ อันนี้สามสี่ศูนย์ออกสี่สี่นะครับ แล้วก็งวดล่าสุดเมื่อวันซืนนะครับสามหนึ่งแปดนะครับออกหกสามนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเจ็ดสองศูนย์นะครับเจ็ดสองศูนย์เลขที่เหลืออยู่ในหลักหน่วยนะครับ เลขที่เหลืออยู่ในหลักหน่วยงวดนี้ก็คือเลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ อยู่ในเจ็ดสองศูนย์นะครับเพราะว่าเลขเจ็ดกับเลขสองนี่มันเป็นเลขดับ เลขเจ็ดกับเลขสองนี่เป็นเลขดับที่ว่าคิดว่าไม่น่าจะมาในในใน ใน ใบตรวจนะครับในใบตรวจเพราะว่าไม่มีเจ็ดกับสองนะครับ เหลือแต่ศูนย์นะครับเหลือแต่ศูนย์ ถ้าว่าเลขนี้ดับจริงๆนะครับ สองหกเจ็ดดับจริงๆไม่มีในในใน ในใบตรวจนี้นะครับ ไม่มีในใบตรวจนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขศูนย์เหลือตัวเดียวหลักหน่วยนะครับ หลักศูนย์เหลือตัวเลขศูนย์เหลือตัวเดียวหลักหน่วยนะครับเลขที่เด่นก็คือศูนย์ศูนย์นะครับ และก็เก้าศูนย์ เก้าศูนย์คราวนี้ก็ เลขเก้าตามสูตรอีกสูตรหนึ่งดับนะครับ เลขเก้าอีกสูตรหนึ่งดับสิบล่างนะครับคือไม่มีเลขเก้านะครับสิบล่างสูตรนี้นะครับ ไม่มีเลขเก้านะครับ ไม่มีเลขเก้านะครับ สรุปว่าเหลือเลขศูนย์ อย่างไรก็วันนี้ตัวเต็งตัวเดียวนะครับเสี่ยงดวงกันนะครับศูนย์ศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ควันธงมาเลยนะครับศูนย์ศูนย์ตัวเดียวใครซื้อก็ซื้อใคร <laughs> ลองดูนะครับเสี่ยงดวงนะครับเราก็ไม่ได้รู้ว่าจะเลขจะออกหรือไม่ออกนะครับผมก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะครับก็ขอจบ ไอ้คลิปสรุปเลขล่างวันนี้ไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ขอความอนุเคราะห์จากสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับกดติดตามด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ กด คอมเมนต์นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผมนะครับผมจะได้ลงเลขให้ท่านอีกเยอะๆได้นานๆนะครับ แต่ขอ อ่าก่อนที่จะว่าก่อนที่จะจบรายการนะครับขอ ให้แจ้งให้ท่านทราบว่าเลขตัวเลขทุกตัวเลขคือมาจากการคำนวณนะครับมาจากการหาแนวทางของตัวเลขไม่ได้มาจาก ความ คิดเอาเองนะครับนะครับท่านครับก็ขอสรุปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับท่านครับ